เออ
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผม เต้
The Channel ทู
เต้ Channel ทูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟสกายวอลนะ
เริ่มจากการก่อนนี่เกมสกายวอลใช่ไหม
เซิร์ฟเซ็กซี่นะครับ
โอ้เอาไปในเอฟในเอฟ
เพื่อนเอาคนเดียวเหรอ
ไอเลวเฮ้ยเออน่ะมันมีหนังด้วยมันคาเกาะได้ค่ะเฮ้ยมีหนังนี้ต้องไปดูในโรงหนังกัน
เฮ้ย What the fuck
เออ มันตายแล้ว
เอาไหมเอาไหม
อ่ามีในเกมไอ้สกายวอลสามตายโนโนทีมเพื่อเจ๊เนี่ยเออสองคนฟักหรือฟักด้วย
เมื่อกี้แหลกนะครับ What the fuck
ห้าคน
ไม่แลกหรอกเดินไปเอง
ไม่แหลกไม่แหลกจริงไงครับเจ็ดตก
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เจ็ดคน
ยืมเลยยืมเลย
สิบเอ็ดคน
นี่ก็เป็นคลิปที่ห้าของผมนะครับเร็วๆ
เอาติดตัวเข้ามาเยอะๆเลย
เออได้ได้หลุมฆ่าเรานะครับไม่ใช่อะไรครึ่งครึ่งโอเคครับเทสเทสหนึ่งสองมะขามเปียกเริ่มแล้วนะครับสามหนึ่ง
ไปกันเลย
สองหายเออเออเพื่อนจะใส่ไหมครับแต่ข้างล่างอะไอเบอร์นี่เบอร์เออได้เก่งๆไหมเอาขวานดำหน้าเลยจริงไหมทำได้ดาบดาบแต่ว่าใครถ้าคุกตกไก่ลูกนี้มึงนะเสียงเป็นแอกนะเนี่ย
เออ
ยิงโดนใส่เลย
นี่เลยนะ
เออกดตาม thank you อ้า
เจ็บปวดทันทีไม่รู้
เจ็บปวดทันที
ปอดแหกเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้เธออยู่ที่ใด เอ้ยคุณ อุ้ยเล็กโอ้โหเสียง pickaxe เลยเสียง pickaxe เท่ ถุงทองนี่มาหมดเลยครับเกาะเกาะเกาะ วัดเด็กเกาะ วัดแต่เกาะวัดแต่เกาะ โอ้โห พนันได้ว่าเขาไม่ได้เดินมาข้างล่างนะ เออ เอ้ยมึงใส่เกาะใส่เกาะเต็มตัวหน่อย เสียง pickaxe นี่ดาบเพชรนะมึงเต้ ถ้ามึงเสียง pickaxe ได้ดาบเพชรเลย เอา pickaxe ไปดามมากเลย ทำไมทำถึงเขา แล้วก็เกาะเกาะเพชรเอ้ยเกาะทองเออ โคตรจะต้องระมัดระวังมาลักเอ้ยเนาะระวังเออ เสียงไม่ใช่เสียงนะ เนี่ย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 ติด ติดนี่ เออเออ อืมดาบเพชรอันตรงพลัง damage เท่าไรเอ่ย ไทยาไทยไทยา ทำเกาะเพชรดิเฮ้ยเกาะไอ้นี่ มันกินเกลือแล้ว ทำชุดเกาะทองเออเกงทองด้วย ไม่ต้องค้าแบบโปรฟิชกา ราคาเราก็จะเอานะ
อืม
เฮ้ยอ่ะเอ้ยไปเกาะนี้มีของอะไรมั้ง เดี๋ยวเราเห็นหีบแล้วหน้าเปิด ดูใครเรียงฝาก มาเปิด มันช่างอันนาอะไรขนาดนี้ ธนูมีแต่ล็อกไหมนี่ เออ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  ดูมันอยากได้ดาบเพชรถึงขนาดนั้นแหละ
โอ้ย แพ้อย่างเช่นเคย
แพ้ติดเลยครับ โง่ทีมจะ ไปดูพวกแย่งของ
แย่หอย
เออด้านนี้หูยังไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นละ เอาเถอะแม่งเขามีทีมเราโนทีม เออแล้วเราจะมาต่อกันอีกสักตาหนึ่งนะครับ ก็สามคน ก็แบบเดิมแบบด้านเดิม เดี๋ยวมึงคนเดียวละ เอาไง แต่ว่าเอาไงอะเอาออกสิ คนเดียวเลย สองละสามละ
เดี๋ยวผมตัดคลิป
สี่ เอาละครับหลังจากที่ตัดไปผมก็ได้เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรวะเปลี่ยนด่านเออ
ด้าน
เพราะว่าไอ้ด่านเมื่อกี้คนมันไม่ค่อยเล่นนะครับ โอเคงั้นเรามาต่อในด่านนี้กันเลยด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับ เอามาทำเกลือแล้วไอ้ก้อนเดียว เออ เฮ้ยถ้ามันมีเหล็กใช่ไหม มีเหล็กใช่ไหม
เข้าตรง
เนี่ย โอ้โห หนึ่งเจ็ด โอ้ยอย่าหิวอย่าหิว อย่าหิวก็มาค่ะ เออ เพื่อนเลยเดี๋ยวต่อไปกลางเฮ้ยฐานนี้แม่งไม่มีคน อืม
ไปนู่นเลย
ก็เห็นอยู่ อ๋อเจอเด็กกูซ้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนบอกไอ้เฮียนั้นบอกกูไปละ เพื่อ
เอ้า
โอเคครับเราก็ขอจบ
วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะ โชควัด
แพ้สามติดเลย
the fuck
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
วันนี้ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามผมนะครับเพื่อชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ